สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องชาว eBay ทุกคนนะคะ ตอนนี้เนี่ยพี่เออยู่ที่บ้านของพี่เอที่จังหวัดสงขลานะคะ ไม่รู้ว่าทุกคนจะได้ยินเสียงไก่ขันหรือเปล่านะคะ โอเค วันนี้เนี่ยพี่เออยากมาแบ่งปันเรื่องหนึ่งนะ ซึ่งพี่เอเนี่ยเอ่อต้องบอกก่อนว่าพี่เอไปเดินตลาดนะคะ เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาไปเดินตลาดเป็นเขาเรียกว่าตลาดอำเภอนั่นเอง คือชาวบ้านนะคะเขาจะเอาสินค้าท้องถิ่น สินค้าที่ตัวเองปลูกนะคะ ผลผลิตต่างๆเนี่ยเอามาขายที่ตลาดที่หน้าอำเภอนะคะเขาเรียกว่าเป็นอของคนสงขลาเนี่ยคือตลาดหน้าอำเภอนะคะ อยู่ที่อำเภอเมืองที่จังหวัดสงขลานี่เอง แล้วก็ตลาดคนก็จะเยอะมากทุกๆวันศุกร์นะคะ มีแค่วันเดียวคือวันศุกร์นะพี่เอก็ชอบมากตอนเช้าก็คือไปกับคุณแม่แล้วก็หลานๆนะคะไปกันแล้วปรากฏว่าสิ่งที่พี่เอเจอนะคะพี่เอก็ได้ข้อคิดมาจากเทคนิคการขายของพ่อค้านะคะเอ่อพ่อค้าคนนี้เนี่ยก็คือเขาขายเนี่ยเม็ดกายูนะ ก็คือเม็ดมะม่วงหิมพานต์นั่นเองนะคะ คราวนี้วันนี้สิ่งที่พี่เออยากแบ่งปันนะว่าพี่เอไปเจออะไรมาเอาแล้วเอาได้ข้อคิดเทคนิคการขายของเขาแล้วเอามาปรับนะคะในร้านของพี่เอในการจัดโปรโมชั่นแล้วมันเห็นผลลัพธ์จริงๆนะนั่นก็คือวันนี้สิ่งที่พี่เออยากแบ่งปันคือเทคนิคการตั้งราคาขายสินค้านะคะ เหมือนเม็ดมะม่วงหิมพานต์ค่ะ ทุกคนพร้อมไหมนะคะ ถ้าพร้อมสามารถหยิบสมุดปากกาเนี่ยเอามาจดกันได้นะ โอเค พี่เอพอพี่เอเดินเข้าไปในตลาดนะคะ แล้วพี่เอเนี่ยเป็นคนชอบทานเม็ดมะม่วงหิมพานต์มากๆเลย ก็เลยเออเดิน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 ดู แล้วก็เจอพ่อค้าคนหนึ่งซึ่งพ่อค้าคนนี้พี่เอไม่เคยเจอมาก่อนนะ ปกติพี่เอก็จะซื้อคือมันมีหลายคนที่เอามาขายนะคะ แต่ว่าคนคนนี้เนี่ยสะดุดตาของพี่เอมากๆ แล้วก็น่าสนใจในเทคนิคของเขานะคะ อันนี้เลย นี่คือเม็ดมะม่วงหิมพานต์นะคะ นี่นี่คือเม็ดมะม่วงหิมพานต์ที่ปัจจุบันนี้นะ คนเนี่ยชอบกินแบบนี้มากนะคะเอ่อพี่เอไม่แน่ใจว่าเพราะเพราะมันมาทั้งเปลือกแล้วมันกินได้ทั้งเปลือกหรือว่าเอ่อเราก็มาขยี้ขยี้หน่อยนะเอ่อเอาเม็ดมะม่วงแล้วก็ขยี้นิดนึงไม่เอาเปลือกก็ได้แล้วเราก็กินเป็นเม็ด แล้วกินแบบนี้มันจะเหมือนมันสดใหม่มันหอมมันพูดไม่ถูกนะคะ แต่แบบนี้อร่อยมากนะคะ ที่พี่เอเรียกเม็ดกาอยู่เพราะว่าเอ่อคุณพ่อพี่เอเขาเรียกเม็ดกาอยู่นะ จริงๆคนใต้เขาจะเรียกหัวคกเม็ดกาอยู่นี่พี่เอไม่แน่ใจว่าจังหวัด จังหวัด ภูเก็ตหรือระนองหรืออะไรเนี่ยค่ะที่เรียกว่ากาหยูนะคะนี่เม็ดมะม่วงหิมพานต์นี้เนี่ยเขาขายครึ่งกิโลนี่คือถุงแบบครึ่งกิโลนะคะราคาอยู่ที่สองร้อยห้าสิบบาท อันนี้เราก็คือทานได้เลยมันจะหอมมากๆนะคะพี่เอก็ไม่รู้ว่าเขาเอาไปคั่วหรือเอาไปทำวิธียังไงนะแต่มันเป็นแนวธรรมชาติคนที่รักสุขภาพก็จะชอบทานแบบนี้มากๆนะคะสิ่งที่พี่เอเหลือบไปเห็นนะคะร้านเนี้ยเขาน่ารักตรงไหนรู้ไหมพี่บ่าวเนี่ยเขาเอาเม็ดมะม่วงหิมพานต์ แปรสภาพเป็นหลายรสชาตินะคะอันเนี้ยคนชอบซื้อกันเป็นครึ่งกิโลครึ่งกิโลแบบนี้นะคะแต่สิ่งที่มันทำให้คนเนี่ยเพิ่มยอดขายในการขายของเขามากขึ้นก็คือแตนแตน จากตัวนี้เนาะ เขาก็แบ่งขายออกมาเป็นขีดครึ่งอันนี้คือเอ่อครึ่งกิโลนะคะก็คือห้าขีดเขาแบ่งขายออกมาเป็นขีดครึ่งเนี่ยแบบนี้ ขีดครึ่งแบบนี้เขาแบ่งขายมาในราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยบาท นะคะอันเนี้ยเหมือนกัน แต่อันเนี้ยเขาไปคลุกเกลือหน่อยนะคะรสชาติมันก็ จะเค็มๆมันๆนะคะก็จะอร่อยอีกแบบหนึ่งเขาก็แบ่งออกมาเนี่ยเขาแบ่งเม็ดแบบนี้นะแล้วก็แปรสภาพมาในรูปแบบจริงๆเขามีเยอะนะคะแต่พี่เอเนี่ยซื้อมาสามแบบ ซื้อมาสามแบบ แบบที่หนึ่ง หนึ่งขีดครึ่งนะคะหนึ่งขีดครึ่งก็คือเป็นเม็ดแบบนี้เลยคนชอบทานที่มีทั้งเปลือกก็กินแบบนี้ได้เลยหนึ่งร้อยบาท แบบที่สองเอาเปลือกออกที่เหมือนเราเห็นโดยทั่วไปเอาเปลือกออกนะคะแบบดั้งเดิมเลยก็คือเอาไปทอดนั่นเองนะคะเอาไปทอดหรือเอาไปอบเนี่ยค่ะนี่อันนี้คือแบบที่สองที่เรากินกันปกติเลยนะคะอันนี้ก็จะเป็นแบบเต็มเมล็ดนะคะอันนี้ก็คือหนึ่งร้อยบาท แบบที่สามที่เขาทำเนี่ยก็คือเม็ดมะม่วงหิมพานต์ที่เมื่อมันไม่ได้เต็มเมล็ดมันถูกแตกออกนะคะเป็นซีกๆเนี่ย มูลค่าของเม็ดมะม่วงเนี่ยมันก็จะ drop ลงราคาถูกลงคนไม่ค่อยทานใช่ไหมเขาก็เลยเอาเม็ดมะม่วงแบบนี้ไปเคลือบน้ำตาลโตนดค่ะแล้วก็ขายในราคาหนึ่งร้อยบาทเช่นเดียวกัน เห็นไหมคะคือสิ่งที่พี่เอเห็นก็คืออุ้ยน่ารักจังเลยเขาเอาผลผลิตที่ได้เนี่ยแตกลายออกมาให้มันซื้อง่ายขึ้นแล้วมีความหลากหลายให้ลูกค้าเนี่ยสามารถเลือกได้ พี่เอเลยจัดเลยค่ะ พี่เอเลยจัดมาสามแบบนะคะมันส่งผลให้อันนี้คือหนึ่งร้อยเนาะ นี่คือหนึ่งร้อยนี่คือหนึ่งร้อยแต่วันนี้ถ้าเรารวมเนี่ยแสดงว่าพี่เอซื้อสามถุงเนี้ย สามร้อยบาทแต่น้ำหนักของสินค้าเนี่ยแค่เพียง สี่จุดห้า เท่านั้นเองก็คือถุงนึงเนี่ยมันขีดครึ่งฉะนั้นรวมกัน สี่จุดห้า มันยังไม่ถึงครึ่งกิโลเลยแต่เรากลับจ่ายในราคาที่แพงกว่านะ นี่ สามถุงคือสามร้อยน้ำหนักแค่ สี่จุดห้า แต่ตัวนี้ครึ่งกิโลนะคะครึ่งกิโลห้าขีด แต่เราจ่ายแค่เพียงสองร้อยห้าสิบบาท เห็นไหมคะว่าทำให้ลูกค้าเนี่ยมีการตัดสินใจเพิ่มขึ้นจากที่เขาซื้ออันนี้อย่างเดียวเลยจากที่เขากินประจำอาจจะเหมือนพี่เอเลยกินแบบนี้แบบเดียวสองร้อยห้าสิบจบแต่ตาเหลือบไปเห็นบนโต๊ะแบ่งขายจ้าหลายรสชาติเราก็จ่ายอีกสามร้อยสรุปรวม เนี่ยพี่เอซื้อมาสามร้อย ห้าร้อยห้าสิบนะเนี่ย เทคนิคนี้เอาไปขายในการตั้งราคาขายได้เลยนะแบบนี้ก็ได้แต่พี่เออ่ะ เอาเทคนิคนี้ไปตั้งราคาขาย พี่เอมีรายการสินค้าอยู่นะคะซึ่งรายการสินค้าของพี่เอเนี่ยเป็นประเภทเดียวกันแบบนี้เลยขายอยู่ในราคา สิบแปดจุดเก้าเก้า นะ อ่ะมีความหลากหลายตอบโจทย์ความต้องการของลูกค้าที่ลูกค้าอยากชิมหลายรสชาตินะคะอยากชิมหลายรสชาติแต่ลูกค้าคือพออยู่บนโต๊ะพออยู่ที่ร้านเขาก็อยากหยิบหยิบร้อยเดียวโอ้ยร้อยเดียวร้อยเดียวได้ชิมหลายรสหยิบหยิบใส่กระเป๋าแต่พอกลับมาที่บ้านเฮ้ยสามร้อยอ่ะ สามร้อยอ่ะแต่ปริมาณมันน้อยกว่าไงแต่ข้อข้อดีคือเราได้ชิมหลายรสชาตินะคะมันก็คือต่างกันจุดขายมันอยู่ตรงนี้อยู่ที่เราแล้วว่าเราเอ่อจะเอาเทคนิคนี้ไปทำไง ปรากฏว่าทุกคนรู้ไหม พี่เอก็เอาเทคนิคนี้มาปรับใช้ในร้านของพี่เอนะนั่นก็คือแต่นแต่นปึ้ง ให้ทุกคนดูเลยนะคะวันนี้เนี่ยมันคือวันที่สิบหกเนาะเมื่อวานนี้นี่เมื่อวานนี้น้องๆเห็นใช่ไหมคะว่าตัวที่พี่เอโชว์พี่เอขายสินค้าได้นะ ได้สามชิ้นนะคะได้สามชิ้นราคาเต็มเนี่ยอยู่ที่ ห้าสิบหกจุดเก้าเจ็ด เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์สามชิ้นนะรวมกัน แต่ปรากฏเนี่ยออเดอร์ของพี่เอเนี่ยลูกหักเรียบร้อยเสร็จสรรพอีบง eBay เรียบร้อยพี่เอเนี่ยได้เงิน สี่สิบแปดจุดสี่สาม หักค่าโปรโมชั่นนะเพบอกให้ก็คือว่าพี่เอเนี่ยค่ะจัดทำโปรโมชั่นกับ eBay นะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ off ที อม เดี๋ยวเลยว่าวิธีการในการตั้งโปรโมชั่นน้องๆสามารถไป set up ร้านของน้องในการจัดโปรโมชั่นแบบนี้ได้เลยส่งผลให้สามรายการลูกค้าตัดสินใจเพราะเขาเห็นสินค้าของพี่เอนะคะเขาตัดสินใจซื้อทีเดียวสามอันนะเขาก็ได้ลดราคาสามชิ้นรวมกันอ่าลงตะกร้าก่อนเลือกชิ้นที่หนึ่งลงตะกร้าเลือกชิ้นที่สองลงตะกร้าชิ้นที่สามลงตะกร้าแล้วจ่ายเงินทีเดียวนะคะก็คือ สามชิ้นเนาะสามชิ้นเนี่ยเขาก็ได้รับส่วนลดทันที ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เราลองดูนะ ถ้าสมมุติเป็นตัวนี้นะ หนึ่งร้อย บาท สามถุงนะ ลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยยอด สาม ถุงนี้คือราคาคือ สามร้อย เนาะ พอลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไปก็คือลดไป หกสิบ บาท แสดงว่า สาม ถุงเนี้ยเหลือแค่เพียงถ้าลูกค้าจ่ายนะคะ จ่ายแค่เพียง สองร้อยสี่สิบ บาทเท่านั้นเอง พี่เลยเอาเทคนิคนี้นะคะ มาใช้เอามาลงขายจริงๆในการขายสินค้าบน eBay พี่ก็เห็นจริงๆว่ามีผลลัพธ์นะคะ มีผลลัพธ์แบบนี้เกิดขึ้นก็คือเราสามารถตั้งโปรโมชั่นในร้านของเรา เนื่องจากพี่เอเนี่ยอยู่ที่บ้านที่จังหวัดสงขลา พี่เอตั้งค่า time away เอาไว้นะ time away พี่เออยู่อยู่บ้านสอง week นะคะ พี่เอก็ตั้ง time away เอาไว้ว่าเออฉันเนี่ยเอ่อ holiday นะ หยุดพักผ่อน สอง อาทิตย์ สินค้าจะถูกจัดส่งกำหนดเนี่ย ส่งในวันที่เท่าไหร่นะคะ แสดงว่าสอง week เนี่ย พี่เอไม่ได้ลงขายสินค้าเนาะ แต่พี่เอสามารถทำก็คือปรับเปลี่ยนสินค้าได้ หรือลงขายสินค้าแบบ buy it now ได้ แต่ว่าลงขายสินค้าแบบ auction เราจะลงขายไม่ได้นะคะ เพราะเราอยู่ในช่วงของการตั้งค่าของ time away คือการจัดส่งสินค้าหลังจากที่เราหยุดพัก holiday นั่นเองนะคะพี่อยากบอกน้องๆหลายคนนะคะที่กำลัง มีบางคนถามพี่เข้ามาว่าพี่เอทำไมช่วงนี้ขาย eBay ยากจังเลยนะคะ คือ พี่เอจะพูดว่าไงดี เราอาจจะท้อใจได้เนาะ ท้อใจได้ แล้วก็รู้สึกว่าเออมันยากอะไรแบบนี้ค่ะ พี่อยากให้น้องๆเนี่ย ทำ eBay แบบสบายๆอ่ะ อย่าเครียดมาก เราแค่ ยังไงดี ดำเนินชีวิตของเราปกติเลย มันไม่มีหรอกที่เราจะต้องขายดีทุกๆวันใช่ไหมคะ มันก็ต้องมีวันที่เราขายดีหรือเราขายได้น้อยบ้างอะไรแบบนี้ค่ะ แต่ว่าเราอย่าไปโฟกัสตรงที่เราขายไม่ดี แต่อยากให้เราเปลี่ยน เปลี่ยน เอ่อ mindset เราเปลี่ยนมุมมองของเราใหม่ว่าเราดำเนินชีวิตของเราที่เราไปเจอผู้คนออกขับรถไปที่บ้าน เราไปจ่ายตลาดหรือเราไปเจออะไรมาสิ่งที่เราเจออ่ะเราแค่เพียงสังเกตสิ่งนั้นและเอาเทคนิคเหล่านั้นอ่ะมาปรับใช้ในร้านของเรา พี่เอเป็นคนชอบสังเกตมากแล้วก็ชอบไปตลาดเนาะเพื่อไปดูแม่ค้าเวลาเขาขายเทคนิคการขายของเขา เขาใส่ใจลูกค้ายังไง เขาบริการแบบไหน พอพี่เอไปเจอพี่ก็เอาสิ่งนั้นอะมาปรับใช้ในร้านของพี่เอ พี่เอไม่ได้เก่งนะ แต่พี่เอเรียนรู้ยอมที่จะเรียนรู้ทุกๆอย่างทุกคนคุณครูทุกคนทุกคนที่พี่เอไปเจอมา ในตลาดทุกคนคือคุณครูของพี่เอในการเป็นแม่ค้าในการขายสินค้าแต่เราขายต่างที่กันพี่เอขายในโลกของออนไลน์ไปต่างประเทศฉะนั้นพี่เอก็สามารถเอาเทคนิคการขายของแม่ค้าในตลาดเนี่ยของพี่บ่าวเนี่ยเอามาใช้ในการลงขายบน eBay พี่เอก็สามารถมียอดขายประสบความสำเร็จได้เช่นเดียวกันพี่เอก็เชื่อว่าสิ่งเหล่านี้น้องๆลองดูนะคะในจังหวัดของน้องๆที่น้องฟังคลิปนี้อยู่ในจังหวัดของน้องมีถนนคนเดินมีตลาดนัดทุกๆเช้าหรือวันเสาร์วันอาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยเราลองไปเดินตลาดเทคนิคการขายที่ดีคือแหล่งตลาดสดบ้านเรานี่แหละเอาสิ่งนั้นอะลองมาปรับใช้ในตลาดของ eBay พี่ก็เชื่อว่าน้องๆจะมียอดขายปังๆกับ eBay นะคะอีกอย่างหนึ่งเมื่อวานนี้พี่เอไปที่เซ็นทรัลหาดใหญ่เนื่องจากว่าร้านหนังสือ ซี เอ็ด ที่อยู่ข้างบ้านพี่เอนะคะเขาปิดไปแล้วพี่เอตกใจมากแล้วรู้สึกเสียใจมากตายแล้วแล้วฉันจะอ่านหนังสืออะไรอ่ะไม่มีที่จะให้พี่เอไปอ่านหนังสือนะก็เลยนู่นเลยเมื่อวานต้องไปที่หาดใหญ่นะคะแล้วก็ไปหาหนังสืออ่านไปที่เซ็นทรัลเฟสติวัลหาดใหญ่แล้วก็ไปร้าน บี ทู เอส ปรากฏว่าพี่เอเจอหนังสือเล่มนี้ ขนาดซื้อมาวันเดียวนะดูสิเยินขนาดนี้เลยเอาไปอ่านในห้องน้ำเปียกเลยค่ะ <laughs> นี่ อาบน้ำแล้วไม่ได้ดูนะว่าวางหนังสือไว้ คือหนังสือเล่มนี้ดีมากๆคือพี่อ่านไปนะแล้วก็มาย้อนมาย้อนดูตัวเองอะ ว่าเฮ้ย คือเราผ่านการทำ eBay อยู่กับ eBay มาสิบสองปีได้ไงโดยที่เราอะ เออไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษพี่ไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษพูดภาษาอังกฤษไม่เป็น คือ เรียนภาษาอังกฤษอะได้เกรดหนึ่งมาตลอดเลยนะ เล็กจนโตภาษาอังกฤษได้หนึ่งเลยอะคือคือไม่เข้าหัวเลยอะคือถ้าตัวเลขนี่เข้าหัวแต่ภาษานี่มันไม่เข้าหัวเลยนะคือไม่รู้เรื่องเลยจริงๆพอเจอหนังสือเล่มนี้คือน่ารักมากอะหนังสือเล่มนี้เขาจะสอนให้เรารู้ว่าเราจะเขียนจดหมายรักให้สละสลวยได้อย่างไรโดยที่จดหมายรักของเขานะคือมันไม่ใช่แค่เพียงการเขียนหนังสือนะคะแต่ว่า เอ่อเป็นการแต่งเพลงเป็นการเขียนวิทยานิพนธ์คือพี่เอน่าจะเจอหนังสือเรื่องนี้ตอนที่เขียนวิทยานิพนธ์ตอนเรียนปริญญาโทด้วยซ้ำนะแล้วก็คือทุกรูปแบบการเขียนทุกรูปแบบอะ เราสามารถเอาหนังสือเล่มนี้มามาใช้ได้เลยนะหลักการของเขาเอามาใช้ได้เลยแล้วก็มีวิธีการในการเขียนในรายการซื้อขายได้ด้วยนะคะพี่เอก็เลยรู้สึกว่าหนังสือเล่มนี้เราสามารถเอามาประยุกต์ใช้กับงานของเราได้แล้วก็มันก็จะมี keyword มีคำศัพท์ ของภาษาอังกฤษนะคะเป็นหนังสือแปลนะมันจะมีคำศัพท์มีคำของภาษาอังกฤษเนี่ยมาให้เป็นตัวอย่างด้วยแล้วก็บทนี้นะคะบทที่หกเนี่ยก็คือว่าสิบสองวิธีใช้คำอย่างทรงพลังนะคะ เพชอบมาก ข้อที่หนึ่งเนี่ยเขาบอกว่าใช้คำสั้นๆนะเขาก็ในหนังสือเนี่ยเขาก็จะมีเป็นภาษาไทยแปลแล้วก็เป็นภาษาอังกฤษที่เราสามารถเอาสิ่งเหล่านี้ มาใช้ในการใส่เทคนิคในการลงขายสินค้าบน eBay ได้เลยนะคะ อีกอย่างหนึ่งอ่ะตึ้งเพขึ้นนี้ให้นะคะ ทุกคนตอนลงขายสินค้านะ น้องๆจะเห็นแล้วนะคะว่าตอนนี้เนี่ย eBay เนี่ยมีเครื่องมือในการช่วยก็คือเป็น เอ ไอ ให้กับเรานะคะ เป็นเครื่องมือในการช่วยในการลงขายสินค้าใน description นะคะ หากเราใช้ เอ ไอ ในการช่วยในการสินค้าน้องๆลองไปใช้เครื่องมือนี้กันหรือยังนะคะ ลองดูนะพี่เอเชื่อว่าเราจะมีไอเดียเราจะได้เทคนิคนะคะ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าพี่เอเนี่ยได้ทำสไลด์ของคอร์สออนไลน์ที่จะเกิดขึ้นก็คือ ebay หนึ่งศูนย์หนึ่ง นะ แล้วพี่ก็เอาโมเดลเอาร้านเนี่ยเอามาใส่ในการลงขายสินค้า ปรากฏว่าตอนนี้รูปแบบในการลงขายสินค้าสำหรับคนใหม่ๆนะคะ มันเยี่ยมมากเพราะว่า เอ ไอ ช่วยหมดเลย เช่น พี่เอใส่ keyword หนึ่งคำลงไปนะคะ ตอนที่เราลงขายเนาะหนึ่งคำลงไป eBay จะ list มาให้เราหมดเลยนะคะ ให้เราเลือก มี choice อะค่ะ ให้เราเลือกในการลงขายที่ใกล้เคียงกับตัวสินค้าที่เราอยากจะลงขาย พอเราเลือกนะคะ ตัวแรกมันก็จะพาเราไปหน้าที่สอง ก็จะมีรายละเอียดให้เราเลือก โดยการที่เป็นรูปสินค้าที่รูปสินค้าที่ขายกันนะคะ ว่ามีไหมมีรายการขายที่เราขายกันไหม ถ้ามีเราเลือก choice ตัวนั้นนะคะ แล้วเขาก็จะแอปพูฟให้เราอีกทีหนึ่งว่า complete ไหมมีรูปคล้ายๆกัน มี keyword แปดสิบ ตัวอักษรนี้คล้ายอยู่ในครอบคลุมในตัวสินค้าที่เราขายไหม ถ้าใช่เราสามารถกดกดเลือกได้เลย พอเรากดเลือกนะคะ ก็จะกลับมาสู่หน้าแพลตฟอร์มเดิมที่เราเคยลงปัจจุบันเลย ก็คือเริ่มลงในการลงรูปภาพ ลง keyword แปดสิบ ตัวอักษรนะคะ พี่เอก็เติมรูปภาพไป พอ แปดสิบ ตัวอักษร พี่เอก็ปรับคำบางคำออกนะคะ เพราะว่าให้มันตรงกับไซส์ ให้ตรงกับขนาดของสินค้าที่พี่เอขายพอพี่เอปรับเสร็จในตัวรายละเอียดของตัวของ Item Specific มันก็จะมีรายละเอียดที่ eBay ให้ เอ ไอ เนี่ยใส่กรอกให้เราหมดเลย ง่ายมากน้องๆรู้ไหมว่าพี่เอใช้เวลาเนี่ย คือ คือนี่คือพูดถึงรายการขายใหม่นะ พี่เอใช้เวลาไม่ถึง ยี่สิบ นาทีด้วยซ้ำในตัว เอ ไอ ที่เขารันทุกอย่างให้เราหมดแล้ว แล้วมันสะดวกเพราะว่าคำเหล่านี้เป็นคำที่ เอ ไอ เขาจับความสนใจของลูกค้านั่นเองค่ะน้องๆ พี่อยากให้น้องๆลองไปลองทำดูนะคะ แล้วก็ที่สำคัญหนังสือเล่มนี้ ราคาแค่เพียง สองร้อยห้าสิบ บาทตอนนี้หนังสืออยู่ที่ศูนย์แห่งชาติสิริกิติ์ฮห้าหกเจ็ดนะคะ สามฮเลย น้องๆสามารถไปซื้อหนังสือเล่มนี้ รู้สึกหนังสือเล่มนี้จะอยู่ ซี เอ็ด ก็มีนะคะ บี ทู เอส ก็มี ไนน์ อิน ก็มีนะคะ หรือแม้แต่สำนักพิมพ์ วี เลิร์น ที่เป็นเจ้าของสำนักพิมพ์ M ก็มี ซึ่งเขาลดราคาจัดโปรโมชั่นอยู่นะ แต่พี่เอเนี่ยไม่ได้อยู่ในงานสัปดาห์หนังสือ พี่เออยู่ต่างจังหวัดเนาะอยู่พี่เอก็อยากจะบอกว่าถ้าเป็น บี ทู เอส นะ จะหนังสือเล่มนี้จะลดอยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ น้องๆลองไปดูนะหา ถ้าไม่ได้ไปงานสัปดาห์หนังสือก็หาซื้อเอ่อตามร้านหนังสือใกล้บ้านนะคะ เพเชื่อว่าหนังสือเล่มนี้จะเป็นตัวช่วยที่ดีมากๆ ให้กับน้องๆในการเขียนในการลงขายสินค้าบน eBay นะคะ โอเค เช้าวันนี้เพขอบคุณน้องๆมากๆเลย แล้วก็ขอให้น้องๆเนี่ยมียอดขายโซโซปังๆกันนะคะ แล้วก็ประสบความสำเร็จในการทำธุรกิจบน eBay นะคะ เพขอบคุณทุกคนจากจังหวัดสงขลาบ้านเองนั่นเอง ขอบคุณทุกคนมากค่ะ สวัสดีค่ะ